เอาละครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับก็มีภารกิจที่ต้อง มาเก็บโดรนที่ กลางน้ำลำธารนี่นะครับ เนื่องจากว่า มีชนสายไฟนะฮะ เดี๋ยวจะลองลงน้ำกันพอดีว่า เอ่อตอนที่ตกแล้วมันยังลงไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเขื่อนยังไม่ได้ปิดน้ำน้ำมันจะค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้เขื่อนปิดแล้ว เดี๋ยวจะลอง งมกันดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะลองให้ดูข้างหลังนิดนึงนะ นี่น่าจะอยู่ น่าอยู่แถวๆนี้แหละ นี่มันมีสายไฟอยู่ใช่ไหม อ่าสายไฟ คือบินบินบินมาเนี่ย มันย้อนแสงครับมองไม่เห็นจริง นะเดี๋ยวจะลองลงก็ดู เจ้าของดูเจ้าของลำเป็นไงบ้างครับ
เวยสังเวยไปหนึ่งลำครับ
<laughs> โดนจนได้
น่าเอาลำสำรองบินก่อน
ภารกิจ <laughs> กู้โดรนครับเมื่อกี้ มีการ ลงไปในลำธารเลยเพื่อจะค้นหาโดรน ดี เจ ไอ เอฟ พี วี นะครับของสมาชิกนะอาจารย์กรณ์โมเบงนะครับ ก็เจอจนได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ เขาเรียกว่าอะไรทาง เขาเรียกว่าคนในพื้นที่เนี่ยช่วยกันงมขึ้นมาได้นะครับ ผมก็ลงไปเหมือนกันเนี่ยดูสภาพดินะครับก็ แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรรอบนี้ เสียโดรนไปแล้วครับสองลำนะครับ อีกลำหนึ่งเป็น ดี เจ ไอ Mavic Pro นะครับ Mavic Pro นี่ก็ อุบัติเหตุเหมือนกันครับโอ้โหรอบนี้นี่สมาชิกของเราเสียโดรนไป สองลำเลยนะนะครับ แต่ก็ถือว่ากู้มาได้ลำหนึ่งตอนนี้เนี่ยคือตอนเย็นของวันแรกแล้วที่เรามาที่เขื่อนขุนด่านปราการชล แล้วก็ เป้าหมายคือเราจะไปบินที่บนเขื่อนขุนด่าน แล้วก็จะไปที่เขาช่องลมนะครับ แต่อยากจะมาอัปเดตหนึ่งว่าตอนเย็นเนี่ยเราก็เรียกว่าอะไรเรามีการทดลองบินกันนะเราก็เก็บภาพ footage ในวันแรกกันก่อน แต่ปรากฏว่าก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ จะมีของทางสมาชิกท่านหนึ่งของชื่อคุณกรณ์เนี่ย ดี เจ ไอ เอฟ พี วี ก็คือ มาระหว่างที่บินไปตามลำธารนะนะปรากฏว่าเอ่อมันเป็นมุมย้อนแสงนะครับมุมย้อนแสงแล้วก็ เอ่อมันจะไปเจอสายไฟสายไฟเส้นสีดำแล้วน้ำก็สีดำครับมันทำให้ระยะในการมองเห็นเนี่ยไม่เห็นจริงผมก็มาดูภาพในภายหลังว่าเออจริงด้วยว่ามันมองไม่เห็นไม่เห็นอีกที่นึงอยู่ในระยะที่มันใกล้มากจนหลบไม่ทันนะก็เลยมีการชนสายไฟแล้วก็ร่วงกลางน้ำเลยนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจที่จะเก็บตั้งแต่ ตอนนั้นนั่นแหละคือก็ขับรถรีบไปดูจุดที่ตกเลยปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาเรียกว่าเขื่อนยังปล่อยน้ำมาอยู่นะครับพอปล่อยน้ำทำให้น้ำเนี่ยในลำธารค่อนข้างแรงนะครับเราก็ยังไม่ไม่ลงไปเก็บนะครับก็รอตรงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ปิดเขาจะปิดน้ำกั้นเขื่อนเนี่ยแล้วก็น้ำจะลดความเชี่ยวลงเราสามารถลงไปลงไปดำไปเก็บได้นะครับคือน้ำก็ไม่สูงมากนะประมาณเอวผมแต่ว่าด้วยความที่ขนาดว่าเอ่ออะไรนะมันมันมันก็ มันก็ ความแรงหายไปเยอะแล้วนะแต่ก็ยังถือลำบากอยู่ก็ขนาดตัวผมใหญ่ยังปลิวอ่ะยังลอยอ่ะแล้วก็ได้รับบาดแผลพอสมควรเหมือนกันนะครับอีกลำหนึ่งก็เป็น Mavic Pro นะครับของสมาชิกน้องน้องตู่นะครับหรือ Mavic Pro ปรากฏว่าอันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปนะพอดีว่าผมมาอยู่ข้างล่างเอ่อได้ฟังข้อมูลทีว่าคือทางน้องก็ขึ้นไปที่บนเขื่อนกันแล้วแล้วก็บินเก็บภาพ บรรยากาศใช่ไหมครับแล้วก็สไลด์ด้านข้างนี่แหละก็คิดว่าไปไปเกี่ยวหรือไปชนอะไรบางอย่างทำให้โดรนเนี่ยร่วง ตกน้ำเลยนะครับซึ่งน้ำข้างบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ น่าจะหมดโอกาสในการเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปคุยกับน้องอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมาช่วยทางอีกลำหนึ่งนะเอ่อลงไปในคลองลงไปลำธารเลยวันนี้นะฮะเอ่อเนี่ยถอดเสื้อผ้าเดี๋ยวเตรียมตัวจะอาบน้ำแล้วนะครับก็คือโอเคแต่ก็แต่คนที่เจอไม่ใช่ผมนะก็เป็นคนในในละแวกนั้นนะที่เขาช่วยกันงมเจอก็เอ่อคาดการณ์เอาว่ามันจะมันจะไปทิศทางไหนนะก็ค่อนข้างเจอก็ตกในน้ำก็ค่อนข้างหาลำบากนะครับก็คิดว่าลำน่าจะน่าจะพังแหละนะครับคิดว่าพังนะครับแต่ไม่รู้ว่าไฟล์ที่เราถ่ายมาเนี่ยเพราะว่าเห็นน้องอาจารย์ผมเนี่ยบอกว่าโอ้โหถ่ายมามุมได้สวยมากเลยนะครับก็อย่างน้อยๆขอได้ไฟล์สวยๆเนี่ยมาฝากทุกท่านได้ชมกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองติดตามชมกันต่อนะ นะครับเตรียมใจเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์อาจารย์ก่อน
เตรียมใจว่ามันจะต้อง ต้องทิ้งแน่ๆแล้วหนึ่งช็อตแต่ไม่คิดว่าจะทิ้งโง่ๆ
คือมันทิ้งช็อตง่ายเกินไปฮะมันไม่ได้ทิ้งแบบว่า
ไม่ไม่อย่างอย่าง
ม้วนตีลังกา
เออ
นี้ก็ไม่
แล้วแม่งอ่
ม้วนลงมาแล้วตก
ไม่ถือ
า
เนี่ยไม่เสียใจเลย
ไม่ถือว่าโง่นะก่อนอย่างนี้มันเป็นแบบอุบัติเหตุว่ะ ไป
อืม
ที่มองว่าใครก็ไม่เห็นไง
ใช่
ถูกป่ะ
เดี๋ยวช่วยช่วยช่วยเล่าทีนึงนะคือเราบิน ดี เจ ไอ เอฟ พี วี ใช่ไหม แล้วก็บินตามลำธารไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วไง
บินจะจบแล้วคือหาหาที่จบช็อตอยู่กำลังบินเลาะเลาะเลาะมาจังหวะย้อนแสงแล้วก็
ม้วนก่อนด้วย
อืม
เห็นแล้วแหละครับเห็นในแว่นสายไฟแผงล่างแผงเบ้อเร่อเลยก็เลยยกขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
เล่นได้เลยเล่นหยุดได้เลย
พอเข้าไปอีกนิดนึงเห็นแผงที่สองเล็กลง ก็ยกอีกหน่อยหนึ่ง พอยกยกจังหวะที่สามแผงที่สามเต็มเต็มหน้า
เจอแผงสามครับ
โอ้โห
ภาพตัด
ว่าอะไรตอนนั้นโอ้โห
แวบตัดไปเลย
แต่ยัง คิดว่าซ่อมได้ไหมก็ได้แต่ body เนอะ
ไม่ซ่อมดีอาการนี้มัน
หรอ
เค็มเค็มไม่ใช่เหรอ
ลงน้ำด้วย เคมเดี๋ยวทำเคม
เคลมได้เหรออย่างนี้
เป็นไปได้ เดี๋ยวลองดู
อืม
เนี่ย
อืม
ที่เกี่ยวสายไฟ
ไหนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปประกอบเนาะอยากให้ดูให้ดูคลิปประกอบนิดนึงนะ
ต้อง ต้องไปดูคลิปในแว่นอันนี้คลิปจาก
ว่าอะไร
นี่ครับพี่ป้อม
ลำมันไม่เห็น มันตัดก่อน
นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ดูได้ดูเห็นไหม
เออพี่ก็ดูในเมื่อกี้จะให้แฟนพี่ดูอยู่
โอ้
เดี๋ยวผม
วันนี้ครับโอ้โหมาบินสวยนะนี่คือโอ้โหนี่จังหวะบินขึ้นเขื่อนสวยอ่ะ
อ่า อ่าดูดิเนี่ยสวยนะ
ดูดิโอ้โห
เสียดายเสียดายมาก
เสียดาย
ไม่ช็อตจบเนี่ยเขาม้วนขึ้นไปบนสะพานไง
<laughs> เฮ้ยแต่โอ้โหสวยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพจริงมีภาพจริง
แล้วก็ แล้วเห็นไอ้เรือเรือสามลำไหมนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
ตรงแพเนาะ
ไอ้อันนั้นคือจะจบแล้วพี่จากสะพานไปอีกหน่อยหนึ่งตรง
เออจะจบ
บินไปถึง
ที่เขาปล่อยเรือ แล้วผมก็จะม้วนขึ้นแล้วก็กลับเลย
ถึงสันเขาเลยนะเนี่ย
โอ้โหบินสันเขาเลยอะ
เออขึ้นไปสันเขายอดซ้ายมือ
<laughs>
เนี่ยขึ้นโอ้โหโคตรสวยเลยเนี่ย
เฮ้ยสวยว่ะสวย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 
นะสวยนะ ดูดิเนี่ยโอ้
production
สวยสวยสวย
โหแม่งใกล้เลยเนี่ย
เคฮา production
เปลี่ยนอ่ามาแล้วมาแล้ว
มันบอกว่าไม่ต้องคอยเปลี่ยนคอย
ใกล้อวสานแล้วมาแล้ว
แล้วน้ำยา
ข้ามสะพานแล้วข้ามเนี่ยสอด
ช็อตสำคัญ
สอดสำคัญมาแล้ว
เนี่ยล้อริมน้ำไปเรื่อยๆ
มันบอกว่า ใช้งานปกติมี
เออ
สำคัญมาแล้ว
สายชาร์จให้ไม่
นี่ over loop loop ตีลังการอบนึง
นั่นแหละคือช็อตจบผมแล้ว
อันนี้ไฟล์จากแว่นเลยใช่ไหม
อันนี้จากลำครับ มันตัดก่อน
ลำไม่เสียเหรอ
ไม่เสีย
ซิมมันจะเอาดึงซิมมาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
และตัวเนี้ย
ดึงจากการ์ดมาเนี่ย
เจลลี่
เกี่ยวร่วง
ดับเลย
เจลลี่มาก
สวยนะ
สวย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 โหเลยครับนี่ครับเด่นชัยหน้าตาเด่นชัยของเราผู้เชี่ยวชาญไหนเล่าเล่าเหตุการณ์วันนี้ให้ฟังนิดนึงครับพี่เด่นชัยเป็นยังไง
แบตวูบครับแบตวูบ
เป็นเหตุการณ์เป็นไง
บินบินอยู่แล้วหายเลย
อาการนี้แบตวูบแน่นอน
ไป กลางน้ำเลยใช่ไหม
กลางน้ำนะครับกลางเขื่อนเลยเขื่อนมันจะสวยๆไงก็เลยเฝ้าเฝ้าเขื่อนเฝ้าเขื่อนไว้
อืม
เผื่อรอรอลำถัดไปมา
นี่ครับวันนี้
นักนักรบต้องมีบาดแผล
โดนไปสองลำ อืมถูกถูก
<laughs>
เฉพาะเดินลงเรือก็
ถูกถูก แต่คิดว่าเอาคิดว่าจะเก็บได้ไหม
โอ้โหเฝ้าเฝ้าก้นเขื่อนดีกว่าครับ
โหแม่งลงไปแบบ เยอะมากเลยนะ
เนาะมันมันมันลึกมากใช่ไหม
ลงเขาอ่ะ
ใช่อยู่ก้นเขื่อนดีกว่าทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์
ไม่เคยขึ้นมาแล้วเจอ
นี่ครับ
ครั้งหนึ่งเคยมาเขื่อน
ลึกขนาดนี้นะ
<laughs> แล้วได้คลิปไหมได้คลิปมาไหมตอนตก
ผมเห็น ตัวนี้มันลงไม่กี่ขั้นถึงนะ
ไม่เลยพี่คือมันไม่มีมันไม่มีไม่มีเก็บไว้ในโทรศัพท์
ไม่เคยเจอมาลึกขนาดนี้
อ๋อ
มันมีอยู่แต่ในเมม
ตอนนั้นน้ำเยอะไอ้ถึงว่าเขาช่องลมไปไม่ได้
ไฟแคสก็ไม่มีเหรอไฟแคส
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไฟแก๊ส
แล้วตอนนั้น น้ำท่วมหมด
มีแต่ความทรงจำ
โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังเหลือเหลือซีโน่เนาะเราไปเขาช่องลมกันนะ
<laughs> ใช่ใช่เหลือซีโน่ครับพรุ่งนี้อาจจะทิ้งอีกลำหนึ่งก็เป็นได้
เออ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเราไม่เราไม่คุยเรื่องทิ้งกันแล้ว